สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่องนายเดี่ยวคนชิวๆวันนี้นำเสนอเมนู ปลานิลนึ่งสมุนไพร เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและขั้นตอนในการทำกันเลยนะครับ นี่ก็คือวัตถุดิบ ในการทำ ปลานิลนึ่งสมุนไพร วัตถุดิบของเราก็ประกอบไปด้วย ปลานิล ผงปรุงรส น้ำมันหอย พริกจินดาแดงเขียว ใบมะกรูด หอมแดง ต้นผักชี ตะไคร้ ขมิ้น กระเทียม ข่า เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเราจะนำวัตถุดิบ สมุนไพรทั้งหมด โขลกรวมกันก่อนนะครับ ติดตามชมกันครับ เดี๋ยวเราจะนำสมุนไพรทั้งหมดนะครับ ยกเว้นใบมะกรูดนะครับเอาลงไปโขลก ข่านะครับ ตะไคร้ กระเทียม ขมิ้น ต้นผักชี หอมแดง แล้วก็พริกจินดาเขียวและแดงนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการโขลกนะครับ โขลกแค่พอหยาบๆนะครับ เดี๋ยวกลับมาดูกันอีกทีเมื่อโขลกเสร็จนะครับ เมื่อเราโขลกมาจน สมุนไพรทั้งหมดเรา หยาบพอแล้วนะครับก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเราก็จะทำการตัก ขึ้นพักใส่จานเอาไว้นะครับ ติดตามชมกันต่อครับ นี่ก็คือสมุนไพรที่เราโขลกเสร็จแล้วนะครับพอหยาบ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราก็จะนำไปคลุก เข้ากับเนื้อปลาของเราเลยนะครับ ติดตามชมกันต่อครับ เดี๋ยวเราก็จะตั้งหม้อนึ่ง ช่วงที่รอผสมปลา คลุกปลานะครับ เราก็จะตั้งหม้อนึ่งไว้รอนะครับรอให้น้ำเดือด เสร็จแล้วเดี๋ยวเราค่อยจะนำปลา มาใส่ทำการนึ่งต่อนะครับ เดี๋ยวเรามาลงมือทำการ คลุกเคล้า ผสมปลากันก่อนนะครับ นำเนื้อปลานะครับ ใส่ลงในชามเลยนะครับ ตามด้วย ผงปรุงรสนะครับ น้ำมันหอยนะครับใส่ลงไปเลย เครื่องปรุงเราใช้2อย่างนะครับ แล้วก็นำ เครื่องสมุนไพรนะครับที่เราโขลกไว้ใส่ลงไป เสร็จแล้วก็ทำการคลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดนะครับให้เข้ากันเลย นี่เมื่อเราคลุกเคล้า ปลากับ เครื่องสมุนไพร เข้ากันดีแล้วนะครับประมาณนี้ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมก็จะใส่ใบมะกรูดนะครับใส่ลงไป ประมาณนี้นะครับ นี่เราเมื่อเราตั้งหม้อนึ่งมาได้สักพักแล้วนะครับ น้ำเริ่มร้อนแล้ว ขั้นตอนต่อไปนะครับ นำชามปลาใส่ลงไปเลย แล้วก็ปิดฝาครับ แล้วทำการนึ่งต่อไป ประมาณ 20 นาที เดี๋ยวกลับมาดูกันอีกทีครับ นี่เมื่อเรานึ่งปลามาจนได้ครบเวลาแล้วนะครับ เราก็จะปิดไฟ แล้วก็ เปิดฝาดูนะครับ ตอนนี้เนื้อปลาเราสุกได้ที่แล้ว สีสันหน้าตาน่ารับประทานมากนะครับกลิ่นหอมโชยเลย เดี๋ยวเราไปดูกันตอน ตักใส่จานกันนะครับ ว่าจะน่ารับประทานขนาดไหนนะครับ สำหรับเมนูนี้ ชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้กับช่องนายเดี่ยวคนชิวๆด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆลงจะได้ไม่พลาดการติดตามนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดู ตอน ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟนะครับ เดี๋ยวเรามาตักใส่จาน เตรียมเสิร์ฟกันเลยนะครับ กับเมนู ปลานิลนึ่งสมุนไพรนะครับ ตักใส่จานเลย หอมน่ารับประทานมากครับ สีสันหน้าตาน่ารับประทานมากครับ เมนู ปลานิลนึ่งสมุนไพรนะครับ นี่ก็คือหน้าตาของ ปลานิลนึ่งสมุนไพร ที่เราจัดใส่จานพร้อมเสิร์ฟแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะโรยหน้าด้วย ผักชีนะครับ ประมาณนี้ หน้าตาน่ารับประทานมากครับ สำหรับเมนูนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่เมนูหน้า สวัสดีครับ